วันนี้YinFinFood จะพาไปเช็คอินที่อุบลราชธานีนะครับ พูดถึงอุบลที่เราเห็นบ่อยๆก็คือก๋วยจั๊บอุบลหรือต้มจั๊บอุบลนะครับ พอเราได้ search Google ดู เราได้เห็นร้านหนึ่งครับ เขาบอกเป็นร้านเก่าแก่มาก เป็นร้านที่คนมารีวิวกันเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกินและรีวิวร้านนี้กันนะครับ ครับพบกับผมกับก๊อฟนะครับในช่อง YinFinFood วันนี้เราสองคนมาเช็คอินที่อุบลราชธานีนะครับ
ไกลเลยครับอุดรจากอุดรมาอุบล
มา อุดรก็ขับรถประมาณ 5 ชั่วโมงครับ
ชื่อไกลเลย
มาที่อุบลเนี่ยเรามาเจอร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่เขาแนะนำเป็นร้านก๋วยจั๊บโบราณ
อุบลเนี่ย อุดรมันจะมีชื่อนั้นมันจะมีอาหาร ก๋วยจั๊บอุบลที่เขานิยมกินกันชื่อมันก็บอกว่าก๋วยจั๊บอุบลนะ
ใช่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  ใช่
อยู่นี่มีแต่ก๋วยจั๊บเต็มเลยนะแต่ว่าร้านมันมีหลายร้านไงเราเลือกแต่ว่าวันนี้เราหาร้านลับไง
ใช่ ร้านลับเป็นลับจริงๆแบบนี้ดูหมู่บ้านอย่างเงี้ยเห็นไหมลับแบบนี้เลย
ร้าน วันนี้ ในซอกอยู่ในป่าเลยนะ
นี่ใช่ใช่แล้วร้านที่อยู่ข้างหลังเราครับเขาเรียกว่าก๋วยจั๊บโบราณสูตรยายแลเนาะน้องก๊อฟเนาะ
ใช่ ยายแถยายแถ
นี่เป็นสูตรต้นตำรับเลยเออยายแถยายแถเออ ก๋วยจั๊บโบราณสูตรยายแถนะครับเดี๋ยววันเนี้ยผมกับก๊อฟจะพาไปกินร้านนี้กันนะครับ
จะเป็นร้านบ้านๆเนาะ
เป็นร้านผ่านตามกันมาเลยนะครับ
แซ่บ
ฮะใช่ใช่ใช่ ป้ายร้านก๊อฟเห็นไหมก๋วยจั๊บโบราณสูตรยายแถก๊อฟต้นตำรับด้วย อ่ะเข้าไปนั่งก่อนเลย โอ
มีอะไรกิน้บ้าง
สั่งเลยก๊อฟ
มีน้ำโขด้วย
เปิดมานานแล้วยังครับร้านนี้
อยู่นี่ประมาณ 5 ปีแล้วกันค่ะ
โอ้ครับผม ก๋วยจั๊บที่อุบลนี่เขาจะทานกับปาท่องโก๋เหรอครับอ๋อ
โอ้สองคนบอก
ของเราเนี่ยครับหน้าตาจะเป็นแบบ สีน้ำจะเข้มข้นอย่างนี้นะ
ก๋วยจั๊บอุบลสูตรโบราณ
ใช่ ก๋วยจั๊บต้องก๋วยจั๊บอุบลนะก๋วยจั๊บอุบลมันจะไม่เหมือนก๋วยจั๊บกรุงเทพครับคนเข้าใจว่าก๋วยจั๊บเป็นเส้นหลอดๆไงนะ แต่มันเขาเรียกเหมือนกันนะ ข้าวเปียกยวนนี่คือข้าวเปียกยวนนั่นแหละ
มีเครื่องปรุงด้วย อันนี้คือน้ำอะไรอะกอบ
พริกเผา
เครื่องปรุงเขาเหรอ
พริกเผา
เขาบอกว่าก๋วยจั๊บอุบลนี่ต้องกินกับปาท่องโก๋
นี่ใช่เกือบทุกร้านมีเกือบทุกร้านอันนี้น้ำตาล
ปาท่องโก๋ที่ใส่เข้าไปเลยเขาบอก อันนี้นี่ปาท่องโก๋นี่เราใส่นี้เลยใช่ไหมครับอ๋อแม่นแม่น
แมนแปลว่าใช่
ครับ แม่นแปลว่าใช่ ดูพริกดูพริก
พริกน่าจะทำเองหอมหอม น้ำส้มสายชูนะ
ชามเบ้อเร่อเลยอะ
กินเผ็ด
ให้เยอะมากอ่ะ
เราสั่งพิเศษไง
อ๋อนี่พิเศษใช่ไหม
ก็ได้เยอะอยู่ดี เต็มถ้วยเลย
เต็มชามเลยนะก๊อฟ
พิเศษ
นี่ดูของเฟิร์สครับเต็มชามครับ ที่นี่เขาใส่หมูยอเนาะ
ถ่ายรูป
เป็นเหมือนข้าวเปียกใช่ไหม ก๋วยจั๊บอุบลเหมือนข้าวเปียกเลยใส่ไก่ เฮ้ย โครงไก่ปะซี่โครงแล้วก็หมูยอ
ซี่โครง กระดูกหมูอ่ะ
กระดูกหมูโรยหน้าด้วยผักชี
เส้นจะเป็นเส้นแบบ เส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่ขาวที่เป็นอุบลแหละ
เราปกติเราเห็นแต่ก๋วยจั๊บอุบลที่เป็นซองๆขายวันนี้เรามากินแบบต้นตำรับกันเลยวันนี้
อือฮึ ได้อยู่นะอร่อยอยู่นะ
โอ้ได้เลย
นัวๆครับอืม
นี่ครับ
ข้าวเหนียวใส่ด้วย
มาอุบลก็ต้องไปกินก๋วยจั๊บอุบลกันนะครับ
จะได้ถึงอุบล
ใช่ไหน
แบบนี้แหละ
นี่ใช่ไหมปาท่องโก๋จิ้มนี้เลยนะจิ้มน้ำนี้เลย
ถ่ายรูป
นี่กินอย่างนี้เลย
ดูให้ดูหน่อย
อืม
อ๋อ เดี๋ยวกอบก่อนกินถ่ายรูปก่อน
สารภาพ เอานี่ออกมันดูไม่ดีแต่ที่จริงก็กินอยู่แต่ว่า
กินเลย ก๊อฟนี่จะกินไข่ด้วยนะครับ พิเศษไข่ต้มกี่ฟองแล้วก๊อฟ
สี่ฟอง
นะสี่ฟองแล้วเหรอ
สี่ใช่
ตัวกินไข่
นักกล้ามนักกล้าม
นี่ดู
สดๆเลย
พิเศษไข่
เอาคนนะ
ไหน
ไม่ทันชิมเลย
ชิมให้ดูหน่อย
มันจะเย็นหมดแล้วเนี่ย
ขอดูรสชาติของต้นตำรับมันเป็นยังไง
ขนาดวิ่งตรงนี้ยังไม่คนนะ ตรงนี้ยังไม่ใส่เครื่องปรุง อร่อยหอมนัว หอม
อร่อยไหม
หอม
สมชื่อไหม
เขาใส่หอมเยอะแล้วก็มีกลิ่นหอมเยอะแล้วก็ อร่อยไม่เค็มไม่หวานนัวเลย
นัวเลยใช่ไหมนี่มาดู
เส้นไม่เคยกินนะเส้นแบบนี้
เส้นแบบนี้นะ
อืม
มันคล้ายๆเส้นเหมือนเส้นข้าวเปียกบ้านเราไหม
คล้ายๆแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนเส้นไม่สุก คล้ายๆเส้นไม่สุกแต่ว่าสุก ติดหวานเส้นติดหวานนี่
เส้นติดหวานใช่ไหม นี่มาดูชามผม เดี๋ยวผมคนให้ดูนี่อีกรอบหนึ่ง ให้หมูยอเยอะมากครับหมูยอเยอะมาก เส้นเนี่ยเยอะอยู่แล้วโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาปรุงก่อนนะครับ นี่ใส่น้ำตาลก่อนนะครับ น้ำตาลก่อนช้อนหนึ่ง แล้วก็ พริก ช้อนหนึ่ง ที่นี่ก็มีอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ เขาบอกอันนี้อร่อยใส่2ช้อนเลย2ช้อนเลย นี่ ครับ แค่นี้ก็น่ากินแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับพอใส่เครื่องปรุงแล้วคนให้เข้ากันนะครับ นี่น่ากินมาก ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ตักมาเลยนี่ นี่น่ากินจริงๆมาเดี๋ยวขอตัวกินกันก่อนนะครับ มาอุบลแนะนำร้านนี้เลยนะครับก๋วยจั๊บโบราณสูตรยายแถครับ ที่ร้านเนี่ยจะเป็นก๋วยจั๊บเส้นสดนะครับสดกันจริงๆทำกันสดๆนวดกันสดๆอยู่หลังร้านเลยนะครับ จากที่ผมเคยกินมาหลายร้านนะครับร้านอื่นเนี่ยเส้นเขาจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับแต่ของร้านเนี่ยจะทำออกแนวหนาๆใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนน้ำซุปของทางร้านเนี่ยจะทำเป็นสีน้ำตาลนะครับจะมีหอมเจียวกับสมุนไพรต่างๆก๋วยจั๊บที่เนี่ยให้เส้นเยอะมากครับขอบอกครับเยอะจริงๆครับกินชามเดียวนี่อิ่มไปเลย ทานกับหมูยอหมูยอนี่ก็ให้เยอะมาก เท่านั้นยังไม่พอยังให้กระดูกชิ้นใหญ่ๆติดเนื้อเยอะๆมาให้เราแทะกันอีกนะครับ เห็นชามใหญ่ๆได้เยอะๆแบบนี้แต่ราคาน่ารักมากเลยธรรมดา35 บาทส่วนพิเศษเนี่ยจะเป็น45 บาท ร้านก๋วยจั๊บโบราณสูตรยายแถเนี่ยเปิดขายทุกวันนะครับเปิดขายตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 2ส่วนที่อยู่ของทางร้านเนี่ยหาไม่ยากเลยครับอยู่คุ้มสายธารห้วยกอกซอย 5 ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี หรือใครมาไม่ถูกให้พิมพ์ชื่อร้านแล้วไปหาใน Google Map ครับบอกเลยครับมาร้านนี้ง่ายมากเลย ยังไงวันนี้ผมขอตัวไปกินก่อนนะครับได้กินของอร่อยๆแล้วมันมีความสุขมากเลยครับ